ใช่เป็นห่วงเพราะว่าเราเราไม่สนับสนุนให้เขาเป็นอย่างนี้กลัวเขาแบบว่ากลัวเขาจะ เป็นบ้าหรืออะไรเงี้ย
ใช่ทางบ้านอาจารย์ไม่ยอมรับแล้วก็ญาติโกโหติการอบข้าง นะเพราะเขาเชื่อว่าเสียเสียเสียเวลาทำมากิน นะแต่จริงๆแล้วอาจารย์อาจารย์ก็ใจใจช่างชอบนะใจชอบก็ต้องแอบศึกษามาตลอดเวลา
ใช่เพราะว่าพอ มาแม่ก็แอบดูเขานะว่าเขาจะ เป็นอะไรเงี้ยพอเขาไม่ได้ทำอะไรเขานั่งขาวนุ่งขาวนั่งสมาธิทำอะไรพิธีอะไรแบบคือว่า เขาคงจะร่ำเรียนมา
นะจนมาเจอครูบาอาจารย์หลากหลายองค์อาจารย์ก็เยอะเหลือเกินครูบาอาจารย์ของอาจารย์ที่ไหนดีก็ไปทั่วหมดบางทีไปเรียนศึกษาไม่รู้ชื่อครูบาอาจารย์ก็มีอ่ายกตัวอย่างที่อาจารย์ไปศึกษาตำรับตำราคือพ่อหลวงชนะวัดเขาแดงครูบาอาจารย์องค์นี้เป็นครูบาอาจารย์ทางสายเขาอ้อนะเป็นศิษย์หลวงปู่หมุนวัดเขาแดงแล้วก็เป็นศิษย์สายหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนทั้งอาจารย์ละเมียนวัดระฆังนะฝั่งธนบุรีเนี่ย นะแล้วก็อาจารย์แหลมกาญจนบุรีก็ดีนะช่วงเวลานั้นอาจารย์ก็ศึกษาหาความรู้ไปทั่วแต่ก็ต้องแอบแฝงมารดาตัวเองจนมาถึงวันหนึ่งเนี่ย มีบุคคลที่เขารู้ว่าอาจารย์เรียนศึกษาวิชาทางนี้ พอรู้ข่าวว่าอาจารย์เรียนศึกษามาก็คงอยากจะมาลองวิชาอาจารย์ให้อาจารย์อาจารย์กระหม่อมให้แล้วก็ลองฟันให้ พอฟันไปแล้วผลปรากฏว่ามันก็ไม่เป็นอะไรนะมันเป็นครั้งแรกที่อาจารย์ใช้ตำรับตำราวิชาครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจพอ เขาได้โดนไปแล้วเนี่ยก็ไปบอกกล่าว บุคคลต่างๆต่อไป นี้พอข่าวเนี่ยปิดไม่อยู่ นะก็มีคนมารออยู่หน้าบ้านอาจารย์เต็มไปหมดเลยเพื่อจะมาลงกระหม่อมกับอาจารย์ ทีนี้มารดาอาจารย์เองก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนมารอทุกวัน นะเป็นเพราะอะไร ผลสุดท้ายเรื่องกับความก็แตก
พอหลังๆนี่คนก็มาเยอะพอพอเริ่มเริ่มเริ่มจะเป็นอาจารย์เนี่ยคะเอ๊ะแม่ก็ ขายของล่างไม่มีเวลาที่จะขึ้นไปข้างบนนะแม่เขาไม่ขายอาหารไงยืนผัดทำก๋วยเตี๋ยวทั้งวัน เอ๊ะคนก็มา มาก็ถือดอกไม้กันมาอะไรมาแม่ก็คิดว่าเขามาบูชาพ่อแก่เพราะว่าแม่นี่บูชามีมีมีสำนักอะไรของแม่ตั้งแต่บอกแม่มาบูชาไหว้พระคือสวดมนต์ภาวนากับพ่อมาตลอดอยู่แล้ว ก็มีพ่อแก่บูชาอยู่แล้วก็นึกว่าเด็กที่มาที่คนที่มาหาเนี่ยถือดอกไม้ขึ้นขึ้นไปนะคิดว่าค่ะพ่อแก่เอ๊ะแม่ก็สงสัยทำไมทำมาเยอะจังถือดอกไม้พอถามก็ถามเขาลงมากันนะถามขึ้นไปทำไมกันเหรอเขาก็ไม่กล้าบอกเขาก็บอกว่าไปไปไหว้พ่อแก่ไปไหว้ปู่เขาว่าเงี้ยไหว้ปู่ไหว้ปู่
แต่ที่ไหนได้คือคนที่มาเนี่ย มาลงกระหม่อมกับอาจารย์ แล้วก็ไปเจอประสบการณ์ต่างๆมาแล้วบอกปากต่อปากกันมาที่มาเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ยอาจารย์ก็ปิดความลับไม่อยู่
จนแม่ก็ดุกับพี่สาวต่อต้านกันไม่ให้เขาเป็นแบบนี้ดุใครมาก็ดุต่อต้านใครมาใครมาแม่ก็จะอาละวาดดุเขาแบบไม่ให้เขามาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย กลัวแบบคนอื่นเขาจะหาว่า บ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ให้ทำก็ดุพอเพื่อนไปพอคนไป เลิกจากขายของแม่ก็อบรมสั่งสอนเขาดุเขาอะไรเขา
อืม
แล้วเขาก็
แล้วเขาเขาว่ายังไงอาจารย์อาจารย์ว่ายังไง
เขาก็นิ่ง
อืม
นิ่งแล้วพอมีวันหนึ่งแม่ก็ดุเขาเยอะมากเลย
อืม
แล้วเขาก็พูดออกมาคำเขาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้แม่ก็จะรู้
อืม
คืนนั้นแม่ก็นอนไม่หลับนึกว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
โอ้
ว่าถึงอาจารย์ที่ว่าน้ำตาไหลเลย
อืม
นะอาจารย์เคยแอบร้องไห้ต่อหน้าครูบาอาจารย์คือรูปหุ่นรูปหุ่นปั้นบูชาเนี่ยหน้าหิ้งเนี่ยอาจารย์บอกว่าชาตินี้ถ้าอาจารย์เอาคนกราบกราบเท้าอาจารย์ไม่ได้อาจารย์จะไม่ขอเป็นฆราวาสแล้วอาจารย์จะขอบวช จนสุดท้ายต้องเอาดอกไม้ นะดอกพวงมาลัยเนี่ยอาจารย์ต้องกราบเท้ามารดาของอาจารย์เองแล้วกราบกราบขอเปิดสำนัก นะเพื่อให้บุคคลทั้งหลายที่มาเนี่ย อาจารย์จะได้ช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก
พอเขาพอรุ่งวันนั้นเขาก็บอกว่าแม่จะขอขอไปธุระสักชั่วโมงหนึ่งนะไปกับ เพื่อนๆก็ก็เพื่อนเขารุ่นโตๆกันนะคะที่เขาเคยมาหากันอะไรอย่างเงี้ย บอกแม่บอกให้ไปแค่ชั่วโมงเดียวนะเพราะทางร้านนี่มีใครดูเลยเพราะอาจารย์เนี่ยเขาจะช่วยแม่ตลอดไงเขาเป็นเขาไม่เคยไปเล่นไปอะไรเขาจะดูช่วยแม่ขายของอะไรทุกอย่างเขาจะช่วยในครอบครัวแม่บอกไปได้แค่ชั่วโมงเดียวนะ พอไปนั่งไปตั้งแต่เที่ยงอ่ะกลับมาประมาณสี่โมงเย็นเขาก็มากับลูกศิษย์ลูกหาเขาที่ว่าเคยมาเต็มบ้านเลยมาถึงมานั่งตรงข้างข้างที่บ้านเขาบอกแม่นั่งก่อนพ่อนั่งก่อนก็ถือพวงมาลัยมาสองพวง
อืม
ถวายพ่อกับแม่นั่งแม่ก็ไม่นั่งแม่ก็โมโหพ่อบอกนั่งก่อนเธอฟังลูกก่อน อ้าวพ่อแม่ก็นั่งบนโต๊ะ เขาก็กลับแม่กลับแม่กับพ่อว่า
อืม
ขออนุญาต เรียกไปทำเนี้ยสิ่งเนี้ย
อืม
เพราะว่าครูบาอาจารย์นะให้สั่งสอนมาว่าต้องให้พ่อแม่อนุญาตทำก่อนทำการสิ่งใดก็จะได้มีความสำเร็จ
อืม
ให้พ่อแม่เอ่ยปากว่าเราขออนุญาตจากเราจากปากเราจากปากแม่ แม่ก็บอกไม่ได้หรอกทำแบบนี้ไม่ได้เพราะแม่กลัวคนอื่นเขาว่าหาว่าเรามาหลอกลวงเขา เราเป็นจริงเราทำจริงไหมเราทำจริงเป็นจริงนะแม่ไม่ว่าแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ไม่ใช่ว่ารุ่นเดียวนะเพื่อนรุ่นโตฝั่งนั้นเลยที่เขามานั่งเป็นพยานกับเราเขาบอกว่า เนี่ยแม่ที่ขึ้นไปเนี่ยคือเขาลองหมดแล้วอาจารย์เนี่ย มีวิชาจริง ลองจริงทำจริงอาจารย์ไม่ได้หลอกลวงอาจารย์ทำจริงๆแม่ก็ไม่เชื่อ เขาบอกขอขอขอรับรองว่าอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้แกล้งทำอาจารย์ทำจริงๆแล้วพ่อก็บอกว่าแม่ อนุญาตลูกเถอะถ้าเราไม่อนุญาตเนี่ยลูกก็ทำไม่ได้ แม่ก็นิ่งอยู่นานนะไม่ใช่แม่อนุญาตนะแม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ จนจนเขากราบแม่ว่า ให้แม่อนุญาตเถอะ เขาจะได้เผยแพร่ที่เขาเริ่มเมียมาเขารักทางนี้เขาอยากทำแบบ ช่วยช่วยคนอ่ะ แล้วแม่ก็สั่งสอนลูกว่าถ้ามีจริงทำจริงเราทำด้วยใจจริงนะแม่ก็อนุญาตนะอย่าหลอกลวงใครเขา เราทำด้วยใจทำด้วยจริงขอให้เรามีความรู้จริงคนเชื่อมั่นในจริงเราอย่าไปหลอกลวงเขาหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยแต่แม่ก็เห็นว่า เขาสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีแม่ถึงทุกวันนี้แม่ก็เลยต้องยอมเขาแม่แรกแม่จะไม่ยอมเขาเลยแม่จะต่อต้าน
คือแรกๆนี่คือแม่ต่อต้านตลอด
ต่อต้านตลอดแม่เพิ่งมายอมเขาไม่กี่ปีตอนที่พระอาจารย์เริ่มจะดังนี่เองที่ว่าคนรู้จักมากขึ้น เราคิดว่าอ๋อลูกเขาทำสิ่งดีเขาไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วเขาก็เวลาลูกศิษย์ลูกหามาแม่ เขาสวดมนต์หรือว่าเขาสั่งสอนลูกศิษย์นะแม่ได้ยินนะแม่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยเขาก็จะสั่งสอนลูกศิษย์เขาเป็นคนดี ให้กตัญญูกับพ่อแม่นะอะไรนะอะไรเงี้ยคือเขาจะสั่งสอนลูกศิษย์เขาทุกคนไม่ว่ารุ่นไหนระดับไหนมาเนี่ยเขาจะสั่งสอนนะอย่าติดยาแต่ติดยานี่ขึ้นมาไม่ได้นะ อาจารย์จะแบบถือเป็นกฎคือว่าห้ามติดยาต้องเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาจะสั่งสอนลูกศิษย์เขาทุกคนที่แม่ได้ยินนะ
อาจารย์จะขอทำในสิ่งที่อาจารย์ชอบเนี่ย ให้ดีที่สุด จบจนถึงทุกวันนี้นะ สิ่งที่อาจารย์อธิษฐานสิ่งที่อาจารย์เสียใจมากที่สุดก็ อ่า เป็นความจริงนะบุคคลที่มาหาอาจารย์ก็มีความศรัทธาทั้งสิ้น นะ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่หลั่งไหลมาก็หลั่งไหลมาด้วยความศรัทธา ทางบิดามาทางมารดาอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะ ห้ามต่อไปได้ นะเพราะมันเกิดจากความศรัทธาของประชาชนทั้งหลายที่หลั่งไหลมา